วิธีการโอนย้ายข้อมูลของ UFA24H ทำได้ดังนี้ ในส่วนของลูกค้าที่ต้องการย้ายข้อมูลของท่าน หรือมี user ในระบบเก่าอยู่แล้ว ไปยังระบบใหม่ ท่านสามารถย้ายไประบบใหม่ได้โดย การคลิกเข้าไปที่กำหนดรหัสผ่าน เมื่อท่านเข้ามาแล้ว ให้ท่านกรอกเบอร์โทรศัพท์ของท่านในช่องแรก และกรอก User UFABET ในช่องที่ 2 และคลิกที่ปุ่มขอรับ OTP ระบบจะทำการจัดส่งข้อความไปยังเบอร์ที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ เมื่อท่านได้รับรหัส OTP แล้ว ให้ท่านกรอกรหัสที่ได้รับลงไป แล้วกดยืนยัน ระบบจะให้ท่านตั้งรหัสผ่านอีกครั้ง โดยที่รหัสผ่านต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ ผสมกับตัวเลข มีความยาว 8-15 ตัว หลังจากโอนย้ายข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถนำเบอร์โทรศัพท์ และ password ของท่านมาล็อกอินที่หน้าเว็บได้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับสำหรับขั้นตอนการโอนย้ายข้อมูลของ UFA24H